จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวิน พระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้ๆ พ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหม ท่านกินอยู่นอนหลับกันอย่างไร แค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี รีบเถิดนะทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญกตัญญูกตเวที นั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว คนนั่งนิ่งเขาก็นินทา คนพูดมากเขาก็นินทา แม้แต่คนพูดพอประมาณเขาก็นินทา คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน แม้แต่องค์ปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นคนนินทา ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ก่อนพูดเราจะเป็นนายของคำพูด เมื่อพูดแล้วคำพูดจะเป็นนายของเรา ทุกครั้งที่เราจะพูด โปรดมีสติ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ในตอนที่โกรธ ขอโทษในตอนที่ช้า รู้ตัวในตอนหมดเวลา เห็นค่าในตอนที่จากไป อย่าดีใจจนเกินไป อย่าเสียใจจนเกินไป อย่าร้อนใจจนเกินไป ให้อยู่ในความพอดีนี้สวยงามมาก ถูกหลักศีลธรรม ยามมีต้องรู้จักเก็บ ยามเจ็บต้องรู้จักจำ ยามทำก็ต้องรู้จักคิด ยามผิดก็ต้องรู้จักแก้ไข ยามแค้นก็ต้องรู้จักให้อภัย ยามท้อแท้ไม่เหลือใคร ต้องให้กำลังใจตัวเราเอง อยู่